ลงมาเร็วโอ้ โอ้เก่งจังเลยโอ้ โอ้ยโอ้โอ้โห ออกกำลังกายเมื่อกี้เจ็บแขนนะครับเมื่อกี้เจ็บแขนครับโอ้แขนแทบหักเมื่อกี้ หายแล้ว โอ้ยนครปั่นจักรยานแล้ว ไหนจะเล่นไหนเล่นไหน <laughs> ระวังล้มร่วงนะ เออ เบาๆเบาๆเออเบาๆ
ทำไมเจ็บแขน
ลกเลยลื่นทิศท่าก็ได้บุไห้มา เจ็บแขนไห้
เจ็บแขน ไปมือ
โอ้น้องเร็ว ไหนเล่นกับน้องโอ้น้องก็มาเลยเนี่ยโอ้ เอ้โอ้เล่นอยู่นี่คุ้มกว่า อย่าลงมาเร็ว อย่า มาเร็วลงมาเร็วโอ้ โอ้เก่งจังเลยโอ้ โอ้ย โอ้ โอ้เก่ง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  เอ๊ มาเร็วลงมาลงมาสไลเดอร์เร็ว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 โอ้ เบรก เก่งยังเลยเก่ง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  ไหนขึ้นทางไหนขึ้นที่เดิมทางนี้ทางนี้เสีย ทางนี้ เสีย โอ้ จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะเอ มาเร็วมาเร็วสไลเดอร์โค้งเร็วเร็วเร็ว หายมาลงมาหันละหันตูดมาหันตูดลงมาเออหันละ เล่นเป็นแถววะ หน่อยก็เล่นเป็นแถววะจ้ะ มาเลยไหลลงเลยเอามันไม่ไหลเลยกะเฮียมันไม่ไหลเหรอ <laughs> โอ้เก่ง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  เออ
ทางนี้ทางนี้